อ่ะ เรียนได้มาแล้วนักเรียนก็เขียนชื่อด้านหน้าได้เลยจ้ะเขียนชื่อตัวเองนะ เด็กหญิงเด็กชายอะไรว่าไปเลขที่เท่าไหร่อ่ะของใครของมันเขียนเอาเอง อ่ะคุณครูรอแป๊บเดียวนะ ใครยังเขียนไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนต่อนะเพราะชื่อนามสกุลนักเรียนอยู่แล้วอ่ะไปฟังคุณครูอธิบายหน้าต่อไปนะคะเรียนเปิดหน้าต่อไปก่อนนะคะ หน้าปกเดี๋ยวค่อยเขียนชื่อนามสกุลทีหลังนะเพราะครูมีภารกิจหลายอย่างนะ คุณครูงานยุ่งนะต้องทำเอกสารหลายอย่างอ้าว ไปดูด้านบนด้านบนจะบอกว่ากิจกรรมรักการอ่าน คำว่ากิจกรรมรักการอ่านหมายความว่าไงหมายความว่านักเรียนต้องอ่านแล้ว จึงจะมาเขียนลงในนี้ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ คุณครูสอนสระอะไป แล้วก็สระอา แล้ววันนี้คุณครูสอนสระอิกับสระอีหมายความว่ายังไง อ่าเขาหมายความว่า วันที่เนี่ยวันที่ตรงนี้นะเดี๋ยวคุณครูให้เขียนที่หลังนะมาดูเนื้อหาตรงนี้ก่อน ครูก็จะเริ่มเขียนเนื้อหาของเมื่อวานนี้คือ สระอะ เพราะนั้นนักเรียนจะรู้เรื่องได้ยังไงนักเรียนก็จะต้องไปหยิบ แบบฝึกของเมื่อวานนี้ ที่เป็น เล่มที่อ่านนะคะ ที่เขียนหน้าปกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณครูหาในนี้แป๊บหนึ่งคุณครูมีอยู่นะแป๊บหนึ่ง แต่เอกสารเยอะมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณครูเรียกมาดูก่อน เอ่อ
ในเวลา
ดูซิที่ถ่ายไปที่เรียนก่อนหน้านี้ของเมื่อวานอยู่ตรงไหน
ข้อ
ครูเขาหาย
สิบเจ็ดร้อยแท่งสิบบาทเนี่ย
หอย
อันนี้แพง
ยออีกอย ยออีก ยออีกอย ทำไมครูคิด
มันไม่มีหน้าเล็กๆที่กดจิ้มดูอย่างนี้มันก็ต้องลากนานน่ะ มีต้องเป็นร้อยหน้า เสียเวลาสอน
ไม่อะไรของแม่
อีกออี
ไม่ได้จะจบหน้าแล้วเอาหน้านี้ก่อนอ่ะ
ค่ะ
หนูทำหน้าหน้าต่อไปได้เลยค่ะ
ข้อใด
ตั้งหลายหน้า
ไม่ถูกต้อง
ทำ อ่ะนักเรียนดูอันนี้นะ เนี่ย อย่างสมมุติเราก็ย้อนไปเนี่ยค่ะ ไปดูตั้งแต่สระอะเลย พอดีคุณครูไม่ได้ถ่ายไว้นะ เออ นักเรียนจะงงไหมเนี่ย เอางี้ อ่ะ เอางี้ เริ่มเขียนตั้งแต่สระอีวันนี้เลยนะ อ่า โดยบรรทัดในแบบเมื่อกี้เนี้ย นักเรียนก็เลือกไป เลือกไปเนี่ยจากคำเนี้ย เนี่ย จากคำตั้งแต่บรรทัดเนี้ย จนถึงบรรทัดสุดท้ายเนี่ย นักเรียนเลือกไปเขียนสิบคำ เช่นอาจจะเลือกคำว่าชออีกอฉีก ลออีกอลีก ลออีกอลีก ชออีดอฉีด ลออีดอลีด ทออีมอทีม พออีมอพีม พออีนอปีน ยออีนอยีน ได้กี่คำแล้ว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า จออีบอจีบ ทออีบอถีบ ก็ครบสิบคำแล้ว อ่า แล้วก็เลือกหน้าต่อไป สระ เหมือนกันเลือกมาอีก สิบคำ เลือกจากคำทั้งหมดที่มีเยอะๆเนี่ย สี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด สาม สอง สี่ สี่ สิบหก ให้จาก ยี่สิบ คำเนี่ย นักเรียนเลือกไป สิบ คำ หน้านี้ก็เหมือนกันค่ะ เลือกไป สิบ คำเหมือนกัน คัดไปทุกหน้าเลยค่ะ ตามแบบเนี่ย ตั้งแต่ ตั้งแต่สระอะไร ตั้งแต่สระอะ ไปจนถึง ตั้งแต่สระอะหน้าแรก ไปจนถึง หน้าสุดท้าย เลือกมา รอเอือกอเลือกนะคะ เลือกมา หน้าละหอนออนาไม่โทหน้า หน้าละ สิบคำ แล้วคัดลงไป อ่ะ มาดูนะคะว่ายังไง หลังจากที่ครูพูดแล้วนะ อ่ะ ไหมเอกสารมันเยอะมากเลย ตั้งแต่คุณครูสอนหนูมาเนี่ยนะ ช่วงนี้นักเรียนจะตาลายนิดนึงนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณครูหาเอกสารหน้าเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง หวังว่าหนึ่งกุมภาพันธ์นักเรียนและครูจะได้เจอกันที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะ อ่ะ อ่ะ คนนี้ทำยังไงต่อ เขียนลงไปเรื่อยๆหน้าละสิบคำ ว่าย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้ให้แม่หน่อย สองหน้าปกเมื่อกี้เนี้ย ที่ถ่ายล่าสุดอะ
ล่าสุดอะไร
เส้นสีฟ้ามาจากไหน อ่าเสร็จแล้วนักเรียนมาดูนะคะ อย่างสมมุติว่าสระอะ ครูเลือกมาแล้วนะ เมื่อกี้ครูอธิบายให้นักเรียนฟังแล้วนะคะ อ่ะปาล์มครับ ยืมแบบครูแป๊บหนึ่ง แบบเล่มหนา เล่มโน้น อ่ะ แล้วปาล์มเขียนชื่อเขียนอะไรข้างหน้าปกก่อน อ่า วันนี้พอดีปาล์มเขามาเรียนกับคุณครูที่บ้านนะ มีปาล์มมีอิง แล้วก็นโมนะ สามคนพอดี ผู้ปกครองก็ติดภารกิจนะ อ่ะ แล้วไม่มีคนสอน อ่ะ คราวนี้นักเรียนเมื่อกี้คุณครูบอกนักเรียนแล้วว่าให้นักเรียนหยิบแบบฝึกเล่มนี้ขึ้นมา นะ อ่า แบบฝึกอ่านสระไทย แบบฝึกอ่านสระไทย นักเรียนหยิบขึ้นมาหรือยัง คุณครูไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะ คุณครูเวียนหัว แบบฝึกอ่านสระไทย นักเรียนหยิบขึ้นมา คือเล่มที่เมื่อวานนี้ที่ครูสอนอ่านไป แล้วนักเรียนก็เปิดหน้าแรก นักเรียนเปิดหน้าแรกแล้วนักเรียนจะเจอ อันนี้สระอะนะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดูนะคะ สระอะ เหมือนบรรทัดแรกเลย และนักเรียนมาดูในกรอบด้านล่าง ด้านล่างนะคะ ที่มีตัวสะกด สมมุติคำแรกเลยครูเลือกมาว่ากออะกอกะ อ่ะ ครูจะเลือกแค่สิบคำนะคะ ครูเลือกคำต่อไปว่ารออะกอรัก อ่า บรรทัดแรกครูเลือกคำสุดท้ายด้วยมออะกอมัก อ่า ไปบรรทัดที่สองครูเลือกกออะดอกัด ครูเลือกของครูเองนะ นักเรียนก็เลือกของนักเรียนเองนะ อันนี้ครูเขียนตัวอย่างให้ดู ยออะดอยัด ครูเลือกคำสุดท้าย พออะดอพัด อ่า บรรทัดที่สาม คุณครูเลือกกออะบอกับ ครูเลือกคำต่อไปถัดไปนะครูเลือกรออะบอรับ ครูเลือกคำสุดท้ายตออะบอตับ อ่าบรรทัดต่อไปครูเลือกฉออะนอฉัน แล้วครูเลือกคำสุดท้ายเลยมออะนอมัน อ่าแล้วบรรทัดสุดท้ายนะคะครูเลือกคำแรกกออะงอกลางกออะงอกลาง แค่นี้ค่ะนักเรียน แล้วก็เสร็จแล้วสระอะ แล้วนักเรียนก็เปิดหน้าต่อไปของแบบอ่านนักเรียนก็ไปดูหน้าต่อไปก็จะเป็น สระ อา สระอานักเรียนไปดูนะคะคำแรกเลยครูเลือกกออาวอกาว แล้วครูก็เลือกคำที่สองดออาวอดาว แล้วครูก็เลือกคำสุดท้ายเลยรออาวอลาวแล้วแต่นักเรียนจะเลือกนะคะ บรรทัดที่สองครูเลือกมาคำเดียวคือกออางอกลาง บรรทัดที่สามครูเอามาคำเดียวจออามอจามเอาคำแรกหมดเลยนะ ครูเอาจออานอจานบรรทัดต่อไปครูเอาขออายอขายมาบรรทัดละตัวก็ได้หรือสองตัวก็ได้ครูต่อไปครูเลือกหายมา บรรทัดต่อไปครูเลือกวออาดอวาดมา ต่อไปครูเลือกกออากอกากมา ปออากอปากมา แล้วบรรทัดสุดท้ายครูเลือกดออาบอดามา แบบนี้ใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้น แล้วนักเรียนทำแบบนี้ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเล่มนี้นะพอหน้าต่อไปนักเรียนก็ หน้าต่อไปนักเรียนก็เริ่มเขียนสระอะไรอีกคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นหน้าต่อไปนะหน้าต่อไปก็เขียนสระอีออีอี แล้วก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปสระอีแล้วก็ไป สระอี หน้าละอย่างนะคะ <coughs> หวังว่านักเรียนคงเข้าใจไม่ได้เขียนตรงนี้นะเขียนหน้าต่อไปเขียนแบบนี้ค่ะ อ่าพออะเสร็จก็ไปอาพออาเสร็จก็เปิดหน้าต่อไปเขียนอีเขียนไปเรื่อยๆเขียนไปเรื่อยๆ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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามความขยันเลย จนถึงหน้าสุดท้ายสระเอา ครูเชื่อว่านักเรียนเข้าใจนะคะ เป็นการ เปลี่ยนเนื้อความแต่เรียนแบบอย่างเดิมคือเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆและเลือกคำมาสิบคำ แล้วก็คัดลายมือลงในแบบที่ครูให้ไป อ่าครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนของคุณครูจะมีคนเข้าใจและทำได้ และฝากผู้ปกครองที่เข้าใจนะคะ ช่วยทำแล้วถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เนื่องจากวันนี้คุณครูมีภารกิจหน้างานด้วยมีปาล์ม ปาล์มชนันกรมาเรียนกับครู อิงธนัญญามาเรียนกับครู แล้วก็นโมทัศพิชามาเรียนกับครู ครูจะยุ่งหลายอย่างนะ ทั้งสอนออนไลน์และสอนตรงนี้ด้วย เพราะนั้นหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจไม่ยาก ทำแค่สระอะกับสระอาก่อน อ่า หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจที่ครูพูดนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็รอครูก่อน ทำแค่สองหน้านี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวครูจะอธิบายในคลิปต่อไปอีกครั้งนะคะ ส่วนผู้ปกครองท่านใดเข้าใจ ช่วยรบกวนอธิบายลูกให้ฟังด้วยนะคะ และสามารถทำล่วงหน้าไปได้เลยจนจบเล่มที่แบบที่ให้ไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูสุนารีจิตสุทธิผล สอนเรื่อง แบบฝึก อ่านสระไทยนะคะ เมื่อฝึกอ่านแล้วให้คัดลงในสมุดรักการอ่านนะคะ เรียงหน้าไปตั้งแต่สระอะสระอาสระอีสระอีไปเรื่อยๆ หน้าละสิบคำนะคะ ใครเข้าใจแล้วสามารถทำได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูสุนารีจิตสุทธิผล ครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวัดช่างเหล็กพิบูลเกียรติ อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สพปอยสอง ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ